ขุมทรัพย์ เอ วราวุธ ครอง สี่สิบสอง รายการ ช่อง สาม ช่อง เจ็ด ทำเอาคนโสดตาร้อนเผาเมื่อบอสเอ วราวุธ เจนธนากุล ควงคู่หวานใจคนสวย ออมอัธนียาเอี่ยมวสันต์มาสาดความหวานกันรัวๆในรายการ A Day A ออม พร้อมเล่าถึงเส้นทางรักที่ต้องใช้เวลาถึง เจ็ด ปี โดยทั้งคู่พบกันครั้งแรกในรายการ Step Right Up ใครเก่งใครได้ โดยเอรับหน้าที่เป็นพิธีกรรายการ และเจ้าของรายการ ส่วนออมเป็นแขกรับเชิญ ซึ่งในรายการนั้นต้นหอมศกุนตลาและและเอกกี้เอกชัย ซึ่งเป็นพิธีกรร่วมรายการได้เล่นมุกให้พี่เอจีบน้องออม จึงได้มีการแซวๆกันในรายการ และเป็นความประทับใจแรกที่ทั้งคู่มีให้กัน แต่ก็ไม่ได้มีการสานสัมพันธ์เพิ่มเติม จนเวลาผ่านไป เจ็ด ปี ทั้งคู่ได้มีโอกาสกลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง จนเกิดเป็นความรักที่น่ารักสุดๆ ในตอนนี้เอวราวุธเผยว่า หลังจาก อี พี หนึ่ง ที่เราสองคนพากันไปเดินเล่นเดินเที่ยว ก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆในโซเชียลจำนวนมาก และมีการคอมเมนต์ว่าอยากรู้จักน้องออมเพิ่มเติม หลังรู้จักของเรามากขึ้น วันนี้ อี พี สอง เลยมานั่งพูดคุยถึงความสัมพันธ์ของเราให้แฟนๆได้รู้กัน คือผมกับน้องออมเราเจอกันในรายการเมื่อ เจ็ด ปีก่อน ซึ่งตอนนั้นในรายการใครก็ไม่รู้ถามเขาว่าสเปคเขาเป็นยังไง แล้วเขาตอบว่าชอบผู้ชายอายุมากกว่า ซึ่งผมก็ไม่กล้าถามนะว่าอายุมากกว่าขนาดเราไหวไหม ก็ได้แต่เก็บไว้ในใจ แต่เขาน่าจะมีคนคุยด้วยอยู่แล้ว เลยไม่มีการสานสัมพันธ์เพิ่มเติม คือวันนั้นในรายการต้นหอมกับเอกกี้ เวลารายการมีสาวๆมาเขาจะเล่นมุกชงให้ผม เวลาหล่อๆล่ำๆมาผมก็จะชงให้เขาอะไรประมาณนี้ ด้วยออมคือตอนนั้นออมมีแฟนอยู่แล้ว ก็ชื่นชมพี่เออยู่แล้ว ในฐานะที่ทำงานเก่ง ก็มีแอบมาเสิร์ชอายุพี่เอด้วยนะคะ เพราะพี่เอดูเด็กกว่าอายุ พี่เอทักมาแล้วเราทั้งคู่ก็ต่างคนต่างโสด ก็ได้พูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้น ขอบคุณพี่เอในความใส่ใจ ความพยายามทุกอย่าง ความรู้สึกดีๆที่มีให้เรา สำหรับประวัติการศึกษาของเอวราวุธ เริ่มเรียนชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนอัสสัมชัญ จากนั้นจึงเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา จนจบการศึกษา และจบการศึกษาปริญญาตรีเกียรตินิยม คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และจบปริญญาโทบริหารธุรกิจที่ Kellogg School of Management มหาวิทยาลัย Northwestern รัฐอิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา ในวิชาเอกการเงินการตลาดและการวางแผนการจัดการและกลยุทธ์ ปัจจุบันเอวราวุธเป็นประธานกรรมการบริษัท เซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด ผลิตรายการศึกน้ำผึ้งพระจันทร์ เกมนรมิต ฮามหานิยม นักคิดพิชิตจักรวาล นักคิดตะลุยอาเซียน True Bus รถมหาสนุก Step Right Up ใครเก่งใครได้ และละครซิทคอมเณรจ๋า และปัจจุบันเอวราวุธมีผลงานเป็นพิธีกรรายการ Step Right Up ใครเก่งใครได้ และพิธีกรรายการรักเอยอีกด้วย ต้องบอกเลยค่ะว่าทั้งหล่อทั้งรวยมากๆ แถมยังสามารถทุ่มเม็ดเงินหลายสิบล้านจ้างสาวลิซ่าให้มาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ได้ เรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ